ไปดูเหตุสลดที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมานะคะ เกิดอุบัติเหตุสะเทือนใจหลังหนูน้อยวัย 2 ขวบเศษ วิ่งตามคุณยายข้ามถนนค่ะ แต่ว่าไม่พ้นนะคะ ปรากฏว่ามีรถจี๊ปที่วิ่งมาชนเขาอย่างจังเสียชีวิตทันทีค่ะ โดยวันนี้เกิดเหตุไม่คาดฝันนะคะ และก็เศร้าสะเทือนใจกับหลายคนที่พบเห็นค่ะ โดยมีเหตุเด็กคนหนึ่งอายุเพียง 2 ขวบเศษที่วิ่งข้ามถนนแล้วก็ถูกรถชนเสียชีวิต เหตุเกิดบนถนนรัตนวิบูลย์นะคะ ในใจกลางเมืองหาดใหญ่ ซึ่งจากการลงพื้นที่ไปตรวจสอบของเจ้าหน้าที่ตำรวจพร้อมด้วยหน่วยกู้ภัยพบว่า เมื่อไปถึงนะคะมีร่างของเด็กชายอนิวัฒน์อ่อนจันทร์อายุ 2 ขวบ ถูกรถชนนอนเสียชีวิตอยู่ริมถนนในสภาพที่ถูกเหยียบนะคะ ค่อนข้างที่จะอเนจอนาถทีเดียว ส่วนรถคันที่ชนก็คือเป็นรถจี๊ปเชอโรกีทะเบียนกไก่มม4274 สงขลาซึ่งยังจอดอยู่ในที่เกิดเหตุ พร้อมกับคนขับ และก็ภรรยาไม่ได้หลบหนีไปไหนอยู่ในอาการที่ตกใจเช่นเดียวกัน ในขณะที่ผู้เป็นแม่ของหนูน้อยคนนี้นะคะ นั่งร้องไห้ฟูมฟายแทบขาดใจอยู่ข้างๆร่างของลูก ด้วยอกของคนเป็นแม่ที่ต้องสูญเสียลูกชายที่กำลังน่ารักไปอย่างไม่มีวันกลับ เธอบอกว่าไม่คาดคิดนะคะว่าเพียงแค่เสี้ยววินาทีค่ะ เธอจะต้องสูญเสียลูกออกไปอย่างไม่มีวันกลับ ซึ่งจากการสอบสวนทราบว่าขณะเกิดเหตุหนูน้อยคนนี้วิ่งตามคุณยายค่ะ ไปซื้อของที่ร้านค้า แต่ด้วยความไร้เดียงสาตามประสาเด็ก ไม่ได้มองรถที่วิ่งมาทำให้ถูกชนจนเสียชีวิตทันที ส่วนคนขับรถจี๊ปเชอโรกีกับภรรยา ที่ขับรถแล้วก็ชนร่างหนูน้อยคนนี้บอกว่าทั้งคู่กำลังจะขับรถไปหาหมอที่ตำบลบ้านพรุในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ แต่ว่ามาเกิดอุบัติเหตุซะก่อน ซึ่งจากการสอบถามหนุ่มพนักงานขับรถมอเตอร์ไซค์นะคะที่เป็นพนักงานขับรับส่งนี่แหละค่ะ อาหารซึ่งขับรถตามหลังมาเล่าให้ฟังว่าขณะเกิดเหตุเพียงเสี้ยววินาทีจริงๆค่ะ เด็กคนนี้วิ่งตัดหน้ารถจี๊ปในระยะกระชั้นชิดแล้วก็เบรกไม่ทัน ก่อนที่รถจี๊ปจะพุ่งชนเด็กแล้วก็ถูกล้อหลังเหยียบซ้ำเข้าไปอีก ซึ่งหลังเกิดเหตุทางหน่วยกู้ภัยนำร่างของหนูน้อยส่งโรงพยาบาลหาดใหญ่มอบให้ญาตินำกลับไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนา ส่วนในทางคดีนะคะตำรวจบอกว่าจะมีการสอบปากคำคนขับรถจี๊ปอีกครั้ง ส่วนจะมีการแจ้งข้อหาดำเนินคดีในข้อหาใดบ้าง คงต้องรอผลสอบสวนทั้งคนขับและก็พยานแวดล้อมอีกครั้งหนึ่งค่ะ